ครับ
2 ขีด 50ใส่ถุงละ50 บาทได้2 ขีดได้เยอะมากเลย ขายไม่แพงค่ะ
นี่
หมดแล้วหมดเลยลูกค้าหมดก่อนนะครับ
หมดแล้วหมดเลย ครับลูกค้าหมดวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ รวมมิตรกระดูกนะครับ
เป็นกระดูก ตัดหนาจะ
นี่อบใหม่ๆร้อนๆเลยครับ <laughs> อร่อยครับอร่อยอบเองทำเองอบแบบเยอะๆครับโทรสั่งได้เลยนะครับ นี่อร่อยนะครับอร่อย ถ้าอยากกินก็มาอุดหนุน สวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีตอนบ่าย 3:30 นะครับอยู่ หน้าตลาดครบวงจรเหมือนเดิมนะครับวันนี้อากาศก็ฝนตกกำลังตกไปแล้วนะครับรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะตกอีกครับดูครึ้มๆมาข้างบนครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูกับข้าวของกินในตลาดนะครับอยู่ซอยที่3ซอยที่4นะครับวันนี้จะมีอะไรมาขายบ้างนะครับไปดูกันครับ นี่เลยหน้าตลาดตอนนี้ก็อยู่ ซอยที่3นะครับ ซอยที่3ก็จะเป็นร้านพี่เก๋นะครับ ปั้นน้ำเป็นตังนะครับร้านพี่เก๋เป็น coffee เป็น ชาสดนะครับ coffee เป็นกาแฟสดแล้วก็มีสเต็กด้วยครับสเต็กบ้านเก๋นะครับมีสเต็กหมูสเต็กไก่นะครับอร่อยนะครับอร่อย ป้ายหลุดครับ ป้าย coffee หลุดนะครับนี่ครับอร่อยอะไรอ้าวหล่นลงอีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำนี่เป็นกาแฟสดนะครับ ก็จะเป็นกาแฟสดชาสดนะครับเป็นน้ำปั่นด้วยนะครับมีชา กาแฟนมสดนะครับร้านพี่เก๋นะครับปั้นน้ำเป็นตังนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับหยุดวันพุธวันเดียวนะครับ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับพี่น้ำค้าง
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำค้างขนมไทยนะครับกำลังจัดร้านนะครับ
ไม่เสร็จเลย แม่ค้ามา
อ๋อวันนี้มีขนม
ใช่ขนมหม้อแกงค่ะ
หม้อแกงนะครับ
ใช่หม้อแกงกล่องละ20ค่ะ
เอาให้ผมกล่องหนึ่งครับ
ค่ะ
ขนมหม้อแกงแล้วก็ขนมกล้วยนะครับ
ช่วยซื้อช่วยซื้อเลย
เปล่าผมชอบ
สมชอบใช่ไหมโอเค
อยู่แล้วใช่อันนี้ขนมอะไรนะครับเขาเรียก
ขนมใส่ไส้ค่ะ
ขนมใส่ไส้นะครับร้านพี่น้ำค้างก็จะมีหลายอย่างนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ มาอุดหนุนได้นะครับ หน้าตลาดซอยที่3ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ผลไม้สดร้านแม่พ่อแม่น้องนิกนะครับวันนี้มีแก้วมังกรนะครับโอ้แดงมากสีชมพูสวยมากนะครับ มีหลายอย่างนะครับหนูยาวไปถึงข้างหลังครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ร้านพี่นางยำแหนมนะครับ ลูกค้ากำลังลุมเลย วันนี้มี สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมดแล้วหมดเลยนะมาเนี่ย หมดแล้วหมดเลยลูกค้าหมดก่อนนะครับ
หมดแล้วหมดเลย ครับลูกค้าหมดวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
อันนี้ต้มจืดหน่อไม้สดใส่กระดูกหมู
อ๋อต้มจืดอันนี้ต้มจืดนะครับ
อันนี้ยำ
ขอยำวุ้นเส้นนะครับ
วุ้นเส้น อันนี้แกงเลียง
แกงเลียง
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ครับ
เรียงหนึ่งถุง
แล้วก็ผัดเผ็ดแน่เลย
ครับอันนี้ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นเลยครับน่ากิน
ตักยังตักให้ด้วยตักให้ด้วยเดี๋ยวตกมีของทางนี้
น่ากิน นี่
ตักเพิ่มเลย
ไก่สามรส
เดี๋ยวลองมาทางนี้เลยนะคะ
แล้วก็หมูทอดนะโอ้โทษนะครับหมูทอดสวัสดีครับพี่นาง
สวัสดีค่ะ วันนี้มีหมูทอดจ้า
นี่ วันนี้มีหมูทอดน่ากินมากนะครับ
หมูทอดนมสดจ้ามีซี่โครงหมูทอดขีดละ25ค่ะ 2 ขีด
ครับ
50ใส่ถุงละ50 บาทได้2 ขีดได้เยอะมากเลย ขายไม่แพงค่ะ
นี่เห็นไหมเยอะมากแล้วก็มียำแหนมนะครับยำแหนม มาอุดหนุนได้ครับร้านพี่นาง ยำแหนมนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่
ครับหนูมาเลยลูก
นี่วันนี้
กำลังทำป้ายชื่อ
นี่กำลังทำในนี่ชมพู่นะครับ
หวาน
ผลไม้หวานๆถูกๆนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับซอยที่3สวัสดีครับแม่ค้า มาอุดหนุนได้นะครับมีน้ำสมุนไพรด้วยนะครับ น้ำสมุนไพร มีน้ำเก๊กฮวยน้ำใบเตยน้ำมะเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำผึ้งมะนาวนะครับมาได้เลยตลาดครบวงจรครับ ข้างหลังก็จะเป็น ร้านต้มยำทำเงินนะครับน้ำข้นน้ำใสรวมมิตรทะเลปลานะครับ ร้านแม่นี คนสวยครับ ต้องเติมสวยให้ข้างหลังด้วย
ใช่
เดี๋ยวไม่เติมสวยเดี๋ยว
ถ้าไม่สวยก็จะพยายามสวยค่ะ
มีหลายต้มนะครับรวมมิตรทุกอย่างเลยครับรวมมิตรกุ้งรวมมิตรทะเลนะครับรวมมิตรซี่โครงรวมมิตรปลา มีรวมมิตรอะไรอีกรวมมิตรกระดูกนะครับ
มันเป็นกระดูก สรรหาจะตั้งชื่อเนาะ
รวมมิตรกระดูกก็จริงๆไงครับกระดูกอ่อนไงครับ มาอุดหนุนได้ครับ60 บาท กินได้ทั้งครอบครัวครับอร่อยครับเย็นๆยิ่งอร่อยกว่านี้ ยิ่งดึกยิ่งอร่อยยิ่งเย็นยิ่งอร่อยร้านต้มยำตรงนี้ก็เป็นน้องแฮมอาหารเหนือนะครับ มีหลายอย่างนะครับร้านน้องแฮมเป็นอาหารเหนือ อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับ มีน้ำพริกอ่องนะครับน้ำพริกหนุ่มนะครับมีหมดนะครับนู่นกับข้าวมีหลายอย่างครับ แกงฮังเลนะครับลาบหมูลาบดิบนะครับ มีหมดนะครับมาอุดหนุนได้ครับตลาดครบวงจรเราอร่อยครับอร่อยทุกวัน เดินลงไปในซอยนี้ ฝั่งนี้ก็สวัสดีครับพ่อค้า ข้าวชาวนาร้านพี่ใจนะครับ สวัสดีครับ5 บาท 10 บาทครับข้าวหอมมะลินะครับข้าวกล้องนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ขายทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึง 2 ทุ่มครึ่งเลยนะครับลูกค้ามาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรครับเป็นหุงร้อนๆเลยครับ
ครับผมมาเลยร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยครับขายทุกวันครับ
ครับผม
มาได้เลยนะครับตรงข้ามก็จะเป็นนี่ ร้านดังที่สุดในตลาดครบวงจรครับสวัสดีครับพี่แอด พี่แอดไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ อร่อยครับ ร้านดังที่สุดในตลาดครบวงจรครับ
สั่งได้เลยครับแต่ห้ามเหมานะครับ
เอาห้ามเหมานะครับสั่งได้เลยไก่ทอดนะครับ
ทุกคนครับผม
นี่ทอดร้อนๆเลย ร้อนมาก5 บาท10 บาท10 บาทครับ10 บาทเป็นไม้ก็มีนะครับเป็นซี่โครงนะครับ มีหลายราคานะครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับเปิดทุกวันหรือว่าโทรสั่งพี่ก็ได้นะครับ
ไม้10 บาทเองนะครับหาไม่ได้นะครับของ10
ครับ
บาททุกวันนี้ครับผม
ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะครับไม้10 บาทครับ ก็ นี่ขนมมาแล้วเบเกอรี่นะครับครัวซองเนยสดนะครับ น่ากินมากอบร้อนๆเลยนะครับ นี่อบแบบเตาร้อนๆเลยนะครับมีหลายอย่างนะครับมาอุดหนุนได้ครับตลาดครบวงจรสวัสดีครับ ไม่ได้มาเจอกันนานเลยนะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับ
ได้ครับอบใหม่ๆเลยครับ
นี่อบใหม่ๆร้อนๆเลยครับ <laughs> อร่อยครับอร่อยอบเองทำเองอบเองนะครับตลาดครบวงจร มาอุดหนุนได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น คุณตาอย่าพึ่งครับ <laughs> สวัสดีครับคุณตา
จ้า
วันนี้ผัดเองเลยเหรอครับ
จ้า
อันนี้อะไรครับกะเพรา นี่คุณตานี่คุณยายสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เป็น ร้
ไม่มีกบเหรอคะ
านตายายนะครับร้านตายคู่ขวัญตายายนะครับอาหารไทยสูตรโบราณนะครับนี่ เห็นไหมครับลูกค้าก็มารอ เห็นไหมครับมีต้มนะครับ มีปลานะครับแดดเดียวไม่ใช่ปลาแดดเดียวปลาทอดกระเทียมนะครับ
ปลาครับ
อันนี้ปลา
ปลาจาระเม็ด
จระเม็ด
ปลาเก๋า
ครับ เป็นปลาลาที่หมูทอดนะครับมีผัดหอยลายโอ้หอยลายตัวใหญ่มากน่ากินมากครับ
งั้นเอาแล้ววันนี้มีปลาไหลไหมคะ
นี่ครับ
อ่ะงั้นเอากบหนึ่งแล้วก็ปลาไหลหนึ่ง
ลูกค้ามาสั่งไว้อร่อยเนี่ยการันตีลูกค้าบอกข้ามมาซื้อเลยนะครับ มีหมดครับแต่ยังขึ้นไม่หมดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น สวัสดีครับปลาส้มนะครับ
ปลาส้มครับวันนี้
วันนี้มาลงแล้วเห็นไหมครับ วันนี้ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มาน้อยครับวันนี้
ตัวใหญ่มาน้อย
ปลาขาดหน่อยช่วงนี้
อ๋อนี่ครับ
มีแค่นี้ครับวันนี้
มาอุดหนุนได้นะครับ ตลาดครบวงจรพี่ก็จะมาวันอังคารกับวันอังคารวันเดียว
วันอังคารเดียวครับ
ถึงวันอังคารวันเดียวที่ตลาดครบวงจรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำพริกภูทรร้านคุณแม่สวัสดีครับ น้ำพริกผักลวกนะครับนี่น้ำพริก
ปลามาหน่อยผมก็
เห็นไหมครับ มีหน่อไม้นะครับ เห็นไหมครับหลายอย่างเลยไข่เจียวร้อนๆนะครับตลาดครบวงจร มาอุดหนุนได้เลยนะครับ เฉพาะซอยที่3นะครับก็กับข้าวเยอะแล้วนะครับเยอะมาก ผัก3อย่าง10 บาทน้ำพริกมีน้ำพริกปลาร้าแมงดานะครับแบบแห้งแบบน้ำนะครับน้ำพริกกะปินะครับปลาร้าสับ ปลาร้าผัดมีหมดนะครับน้ำพริกตาแดงครับมาอุดหนุนคุณแม่ได้นะเปิดทุกวันนะตลาดครบวงจรครับ ข้างหลังก็จะเป็น ร้าน ลุงใหญ่นะครับสวัสดีครับลุงใหญ่ผัดนกผัดหนูนะครับนี่น่ากินมาก ผัดนกผัดหนูนะครับแล้วก็ยำนะครับยำวันนี้มี4อย่างเลยยำหัวหมู ยำปลาหมึก ยำหมูยอ ยำเล็บมือนางครับแล้วก็มี ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรร้านลุงใหญ่ซอยที่3ครับข้างหลังก็เป็นร้านตานะครับร้านตาก็จะเป็นของสวนนะครับกล้วยนะครับมาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรครับ เดี๋ยวเดินลงไปข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะเป็น แกงส้มแปะสะร้านพี่ฝนสวัสดีครับพี่ฝน นี่ครับไข่เจียวร้อนๆเลยนะครับเจียวร้อนๆเลย น้ำพริกกะปินะครับ
ครับผมใหม่ๆร้อนๆเลย
มีแบบ เป็นขวดให้ด้วยนะครับโทรสั่งพี่เขาได้นะครับส่งได้นะครับ แล้วก็มีนี่ครับเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แกงส้มก็มีนะครับ เห็นไหมร้อนๆนะครับตอนนี้มาอุดหนุนได้เลย ร้อนแกงส้มเดือด เห็นไหมครับ มีหมดนะครับนี่โทรสั่งได้นะครับสั่งได้ตรงข้ามก็จะเป็น หมูกรอบอตกเจ้าเก่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมูกรอบนะครับก็จะมีหัวหมูลิ้นหมูนะครับ แล้วก็มี ปลาตะเพียนต้มเค็มนะครับนี่ต้องมาร้านนี้มีร้านเดียวนะครับขาย ปลาตะเพียนต้มเค็มนี่เลยครับ signature ของร้าน หมูกรอบ
หมูกรอบ
โทรสั่งได้นะครับลูกค้าอยากได้ FC อยากได้แบบ เป็นแผ่นเป็นแบบเยอะๆครับโทรสั่งได้เลยนะครับนี่อร่อยนะครับอร่อย ถ้าอยากกินก็มาอุดหนุนที่ตลาดได้เลยนะครับก็จะมีน้ำพริกให้ด้วยนะครับมีน้ำพริก หลายอย่างเลยนะครับเป็นน้ำพริกแห้งนะครับ แล้วก็แจ่วบองปลาร้าสับน้ำพริกตาแดงพริกเผามีหมดครับ โทรสั่งได้ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยนะครับหรือว่ามาซื้อที่ตลาดครบวงจรได้ครับ เดินลงไปข้างหลังก็จะเป็น ผลไม้นะครับผลไม้ ร้านน้องน้ำผลไม้โอ้โหมีหลายอย่างเลย มีเมลอนด้วยเหรอครับ โอ้น่ากินมาก เงาะนะครับ ลิ้นจี่สวัสดีครับน้องน้ำ อันนี้ลำไยจากฝางนะครับ เหลืองๆแบบหวานเลยนะครับ มาอุดหนุนได้เลยตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับก็มาซื้อได้แล้วนะครับผลไม้สวัสดีครับคุณพ่อ มาได้เลยนะครับตลาด ผลไม้สดใหม่หวานๆนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรครับ ข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะเป็นหมูเบนทาโกนะครับสวัสดีครับ หมูเบนทาโกร้านคุณแม่กำแรงนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับลูกค้ามาได้เลยตั้งแต่บ่าย3 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจรครับ เดี๋ยวเราไปข้างหลังนะครับจบคลิปด้วยข้างหลังนะครับวันนี้เป็นร้านพระเทล รองเท้านะครับรองเท้าร้านพระเทลนะครับรองเท้าผู้ใหญ่รองเท้าเด็กรองเท้าผู้หญิงผู้ชายเด็กมีหมดนะครับถุงเท้ามีนะครับ มาได้เลยท้ายตลาดนะครับซอยที่4ครับนี่รองเท้าเด็กผู้ใหญ่มีหมดครับไม่แพงนะครับราคา ไม่แพงแล้วก็มีของเล่นด้วยนะครับของเล่นเด็กนะครับ มีหมดครับร้านพัทเทลของเล่นรองเท้านะครับ เทลสวัสดีครับ เทลสวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับ คุณเทลกำลังศึกษาดูงานอยู่ นี่มาได้ครับแล้วมีร้านเพนเล็บนะครับ นี่ร้านเล็บสวยนะครับมีหมดทาสีเล็บนะครับจองคิวได้เบอร์โทรนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังสวัสดีครับ กำลังทานข้าวเลยนะครับ อ๋อยังไม่ได้กินเลยซื้อขนมมา แม็กยูเทิร์นนะครับ barber ตัดผมชายสไตล์เกาหลีวินเทจนะครับ ทีนี้กำลังนั่งยิ้มอยู่พรุ่งนี้จะไปแข่งขันนะครับ โทรสอบถามติดต่อนัดคิวได้เบอร์โทรนี้นะครับพี่นิดนะครับช่างมีทั้งผู้ชายนะครับซาลอนผู้หญิงนะครับ มาได้เลยครับเปิดทุกวันนะครับโทรสอบถามพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับ ก็ปิดคลิปนะร้านนี้นะครับร้าน คุณย่าคุณปู่พัดเทลนะครับสวัสดีครับนี่ร้านสุดท้ายปิดคลิปวันนี้เลยเป็น ของใช้นะครับ มาได้เลยท้ายตลาดนะครับมีตะกงตะกร้านะครับ มีหมดนะครับ เรื่องครัวก็มีนะครับของใช้ในบ้าน ทิชชู่นะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับ ตลาดครบวงจรข้างหลังสุดเลยนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดเราเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ